สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับอยู่กับ game ปลูกผักอีกแล้วเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูนี่นะครับทุกคนผมได้ปลูกต้นไม้ตัวนี้ไม่ใช่ดีได้ครับต้นไม้ต้นนี้ไปแล้วนะครับ นี่เอาเฮ้ยผิดอันไม่ใช่ reclaim ดิ recall นะฮะอันนี้ปึ๊บนี่ครับเดี๋ยวผมขอย้าย recall มาตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็ reclaim ตรงนี้ด้วยนะฮะโอเคนี่ครับทุกคนนี่ต้นนี้ผมเอามานะเดี๋ยวเก็บนี้ก่อนปึ๊บนี่ครับผมเป็นต้นชื่อว่า lingonberry นะทุกคนไม่รู้เป็นต้นแนวไหนนะฮะนี่หน้าตาสวยงามไหมดูน่ารักใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมเตรียมการอันต่อไปเลยแล้วกันนะครับนี่ครับอันสุดท้ายขั้นสุดท้ายนะเอ้ยไม่ใช่เอ้ยยังไม่ขั้นสุดท้ายเหรอเนี่ยเอ้ยอันนี้ต้นใหม่เว้ยทุกคน Grand Vol Volcania เว้ยอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำโอเค Grand Volcania เนี่ยค่อยทำแล้วกันอ่ะฮะมาดูที่อันนี้ฮะ Ember Spine นะทุกคน Ember Spine นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงปุ๊บกด craft ไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะอันนี้ใช้เป็น horse tail หญ้าหางม้าเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันอันนี้ต้องสร้าง horse tail อีกอันหนึ่งหญ้าหางม้าอีกอันหนึ่งนะปุ๊บกดไปโอเคเดี๋ยวมาดูต้นนี้กันนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงนะฮะสำหรับต้น lingonberry นะครับโอเคปลูกตรงไหนดีครับตรงไหนดีเดี๋ยวขอย้ายตรงนี้ก่อนแล้วกันอันนี้เก็บไปเลยเก็บไม่ได้อีกของเต็มอีกนะฮะ trowel trowel อยู่ไหน trowel trowel มานี่เลย trowel มาย้ายเลยนะฮะลกลกลกปุ๊บย้ายไปเลยจิบจึ๊บอ่าโอเคมาดูกันนะครับสำหรับ lingonberry นะครับวางเลยปั๊บอือหือวางนะครับผมเป็นระดับ legendary นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงใช้เป็น water can water can มาเลยปุ๊บปุ๊บนี่รดน้ำไปรดน้ำไปโอเคระหว่างรอนะทุกคนอ้าวเฮ้ยเฮ้ยโตไวนะเนี่ยนึกว่าจะช้านึกว่าจะช้า <laughs> ไวไวไวครับไวมากครับโอ้โตเต็มที่แล้วครับต้นหน้าตาแบบนี้นะครับสวยอยู่นะเป็นต้นแบบสไตล์แบบว่าเหมือนเถาวัลย์นะครับเป็นเบอร์รี่อะเนาะเป็นเป็นพันธุ์เบอร์รี่ก็จะแบบแนวเถาวัลย์เถาวัลย์แบบนี้เลยทุกคนนะฮะสวยงามดีนะครับอันนี้แครอทปล่อยแครอทไปเออแครอทนี่มัน trowel ได้ไหมย้ายได้ไหมย้ายได้เฮ้ยย้ายได้ย้ายได้อ่ะไปตรงนี้เลยแครอทไปเลยไปเลยนี่ครับอันนี้เป็นต้นพิเศษอยู่นะครับดูจากทรงแล้วนะฮะเดี๋ยวเรารอให้มันเกิดดูว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับลูกของมันนะฮะนี่ผมมีอะไรให้ดูด้วยนะครับพาไปดูปึ๊บ recall ปึ๊บนี่ทุกคนผมได้ใส่ raccoon ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าดีกว่าว่าจะได้อะไรนะฮะเปิดเลยปั๊บอืมาดูกันครับมาโอ้โหได้ shiny ครับทุกคนได้กากสุดเลยอ่ะได้ shiny อ่ะเศร้าอ่ะได้ shiny เฉยเฮ้อท้ออ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเอาเข้าเครื่องใหม่นะฮะ <laughs> ง่ายดีค่อยเอาเข้าเครื่องใหม่นะครับวางไปเลยปึ๊บอ่านี่ฮะ shiny ก็จะมีความวิ่งบังวิ่งบังอย่างนี้นะครับสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่นะฮะโอเคตัวนี้มาโตยังเนี่ยโอเคยังไม่โตยังไม่โตดูก่อนนะฮะต้องเอาน้ำรดไปเรื่อยๆปั๊บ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 รดน้ำไปโอเครดน้ำรัวๆนะครับต้องรอมันโตนะฮะเออแล้วผมก็จะเคลียร์สวนด้วยนะคือแบบผมจะทำสวนใหม่ผมหมดเลยนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าเราดูก่อนว่าเขาเรียกอะไรนะอันนี้ใช้อะไรบ้างอ่าใช้เป็น bamboo หนึ่งอันนะครับแล้วก็ stone brick นะครับ stone brick โอเคใส่ลงไปปุ๊บ bamboo แต่ผมเก็บของไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าผลไม้ผมเต็มนะครับเดี๋ยว ผมใส่แพ็ก B แล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขายผักสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเก็บของไม่ได้จริงๆนะ กดขายผักก่อนแล้วกัน เก็บผักไปแจกคนดูเยอะมากเลยนะครับ Sell all my inventory ปึ้ง โอ้โห ได้เยอะมากครับ ได้เยอะมากนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากผักมันบั๊กนะ มันเกินจำนวนนะครับ ที่มีนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาเก็บนี่ครับ เป็นไผ่พงศธรนะครับ ต้นเดียวของเรานะตอนนี้ เก็บไม่ได้อีก เฮ้ย นี่ขนาดขายแล้วเนี่ยยังบั๊กอีกเหรอเนี่ย ยังไม่พออีกเหรอเนี่ยพื้นที่ เฮ้ย ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย โอ้โห มันเยอะจัดนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลดล็อกก่อนทั้งนั้น ปลดล็อกเอามาให้สัตว์กินแล้วกันทั้งนั้น อันนี้ อันนี้ไม่ ไม่ อันนี้ไม่ ไม่เอา โอเค เอาแค่อันพวกนี้พอนะฮะ อ่า นี่ เอามาให้สัตว์กินไปนะครับ ปึ๊บไปเลย ปึ๊บไปเลย โอ้โห สัตว์กินดีอยู่ดีนะบอกเลย สัตว์ Singleplayer นี่กินดีอยู่ดีนะครับเนี่ย อืม ก็ตึงเกิน อ่าฮะ อันนี้ต่อด้วย มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับที่จะกิน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะฮะ เก็บได้หรือยังวะ ยังเก็บไม่ได้อีกเหรอ โอ้โห ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูนี่ก่อนแล้วกัน เอ้ย แต่ไม่ได้นะ ถ้าถ้าเกิดเก็บไม่ได้อย่างงี้ เดี๋ยวก็รีวิวไม่ได้นะครับ เพราะงั้นต้องทำการ เออ ปลดออก ปลดออก ปึ๊บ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  อ่าฮะ แล้วก็ไม่ขาย ขายก่อนนะ ขายได้เยอะครับทุกคน อันนี้ที่ผมแจกฟรีๆในไลฟ์เลยนะฮะ คุ้มค่ามากครับ ใครที่ไม่มีไม่มีเงินนะ ก็เอาไปได้เลยนะครับ ฟรีๆนะครับ คนมีเงินก็เอาได้เหมือนกันนะครับ ไม่เกี่ยงว่าใครมีเงินหรือไม่มีเงินนะฮะ ยังเก็บไม่ได้อีก อืม นี่ตอนนี้มา มันโตมานิดนึงแล้วนะครับ ดูฮะ นี่มันเป็นเบอร์รี่นะ เป็นเหมือนองุ่นเลยนะทุกคน feeling นะครับ เหมือนองุ่นเลย รดน้ำเพิ่ม รู้แล้วว่าไม่ต้องเก็บก็ได้ ใช้วิธีอีกวิธีนึงในการดูเงินเอาก็ได้นะฮะ ว่ามันขายได้เท่าไหร่นะครับทุกคน เพราะว่าเนื่องจากว่า เฮ้ยนี่ไง เก็บได้ทุกคน อันนี้เก็บได้แล้ว โอ้ลูกเล็กมากครับ ลูกมันอันจิ๋วๆเองนะฮะ เดี๋ยวเราใช้เป็นนี่ครับ เป็น glass นะครับ เป็นแว่นกระจกมองดูนะฮะ นี่ฮะ ส่องส่องส่อง จึ๊บ สี่หมื่นโอ้ทุกคน แพงอยู่นะครับ สี่หมื่นเลยนะ ราคาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ราคาไม่ธรรมดานะ เสียดายนะผมเก็บไม่ได้อะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ายก่อน ย้ายให้มันมาตรงนี้ ดูจะได้ดูชัดๆนะฮะ ออกหลายหลอกออกหลายผลนะครับ สี่หมื่นเลยนะ อันนี้แพงอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบชอบปลูกเบอร์รี่นะ สีชมพูนี่ต้นนี้เหมาะมากเลยครับ เอาไว้ตกแต่งสวนได้นะ สวยงามมาก ถ้าเกิดเป็นต้นใหญ่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะสวยน่าดูนะทุกคน และเดี๋ยวผมก็ทำคลิปจัดสวนใหม่ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมไปเห็นสวนของน้องๆคนหนึ่งนะฮะที่แบบเขาเป็นต้นไม้ใหญ่มันดูร่มรื่นมากเลยนะ ผมอยากได้มากๆเลยนะครับ ส่วนไอ้สวนอันนี้นะนี่เหมาะกับการแบบเอาไปอัปเกรดบ้านมากครับทุกคน ก็ต้องลองไปอัปเกรดดูนะ เออพูดถึงอัปเกรดละ ดูก่อนว่าไข่ได้หรือยังในตอนนี้ นี่ อันนี้คือดีมากครับ เขาปรับมาใหม่นะฮะ มันได้ทีละสองแพ็คสองแพ็คเลยนะ โคตรคุ้มนะครับทุกคน เราก็อันนี้เลยครับ เราก็เอาไข่มานะฮะ egg นะฮะ เป็น dinosaur egg นะครับ ใส่ลงไปเลยปึ๊บปึ๊บ ส่วนตรงนี้ นี่อันนี้ไปได้ไข่ใหม่นะครับ ในนี้ได้สามฟองเลยนะ ได้เยอะมากครับ เราต้องใช้เป็นสัตว์เลี้ยงในการเอามานะทุกคน เราก็หาสัตว์เลี้ยงมาใส่นะครับ ซึ่งสัตว์เลี้ยงต้องเป็นสัตว์เลี้ยงกากๆนะ เพราะว่า เออถ้าเอาสัตว์เลี้ยงเทพๆใส่เนี่ยมันเสียดายของนะฮะ เสียดายของจัดนะครับ แป๊บนึงนะ อยู่ไหนวะ ไม่มีเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไข่กันแล้วกัน นี่ทุกคนผมมีไข่ตรงนี้เปิดอยู่นะ เอาไว้เอาสัตว์เลี้ยงมาในการอันนี้ได้ครับ ได้เป็นกวางนะทุกคน กวาง โอเค มากวางน้อย กวางน้อยอ้วนตุ๊ตะ ได้เวลาเข้าเครื่องสังหาร เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกเครื่องเครื่องย่อยสลาย เออ เพื่อกลายเป็นร่างใหม่นั่นเอง เขี่ยไปเลยปุ๊บกวางน้อย อ่ะฮะร้อยยี่สิบสามนาทีนะสำหรับเครื่องขั้นตันนี่ถือว่าไวอยู่นะครับ แล้วก็เหมือนจะใช้แฮมสเตอร์ในการช่วยปั่นได้ด้วยนะครับ แฮมสเตอร์ก็จะทำให้ไวขึ้นไปอีกนะ ถ้าเกิดใครแบบรีบร้อนรีบร้อนจะได้ไปไวนะครับ แฮมสเตอร์ช่วยได้นะครับ ถ้าเกิดมีแฮมสเตอร์แปดตัวนี่โอ้โหบอกเลยครับ ปั่นกระจายนะ ปั่นรัวๆเลยทุกคนบอกเลย คือไวจัดๆเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับต้นนี้นะครับ ลิงโก้เบอร์รี่นะครับ เป็นต้นอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับทุกคน ต้นลิงเกอร์เบอร์รี่นะฮะ เป็นต้นเบอร์รี่รูปแบบรูปแบบใหม่นะที่ผมคิดว่าเอ้ยมันดูดีกว่าแต่ก่อนนะครับ ก็คือมันสวยงามรู้สึกว่าเขาจะปั้นโมเดลได้ดีมากเลยนะ ผมรู้สึกชอบมากกว่าแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนโมเดลมันจะไม่ใช่ประมาณนี้นะ โมเดลจะสวยกว่านี้นะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวแล้วเมื่อไหร่ผมจะเก็บของได้วะเนี่ย ของมันเต็มตัว เออ คือแบบแย่จัดเลยดูดิ ของเต็มตัวฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผลไม้มันเยอะเกินนะ เดี๋ยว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 ค่อยไปว่ากันแล้วกันนะ ต้องแจกคนดูเยอะๆนะ เพื่อที่จะได้แบบเขาเรียกอะไรนะ ได้มีช่องเพิ่มเติมนะครับทุกคน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะ ผม Singleplayer ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคน ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพี่พีไลฟ์สดทุกวันด้วยนะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะ มาขอผักผลไม้ฟรีได้เลยนะครับทุกคน จะก็แจกฟรีทุกวันเลยนะครับผม กับ game Grow a Garden นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามไปทำคลิป All Star ลงด้วยนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่า All Star เนี่ยเริ่มเริ่มน่าสนุกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เพราะว่ามีอัปเดตบ่อยแล้วก็มีคนเล่นเยอะด้วยนะฮะทุกคน โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ